น้ำฝนกุลณัฐคลอดลูกชายหนุ่มน้อยลูกครึ่งทายาทคนที่2ตัวขาวจมูกโด่งมาก เป็นอีกหนึ่งสาวที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงสำหรับน้ำฝนกุลณัฐจากนางเอกสาวขวัญใจแฟนๆสู่ตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่หุ่นเป๊ะหน้าสวยไม่มีเปลี่ยนที่ณวันนี้ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและความรักที่เต็มเปี่ยมโดยทางด้านน้ำฝนกุลณัฐได้ผันตัวไปทำหน้าที่ศรีภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มตัวหลังจากได้แต่งงานไปกับสามีนักธุรกิจชาวอเมริกันนามว่าจอร์แดนวินเทอร์จนปัจจุบันได้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้ว2คนนั่นก็คือน้องทาเรียและลูกอีกคนหนึ่งที่กำลังตั้งท้องต้องบอกว่าล่าสุดน้ำฝนกุลณัฐนักแสดงดังนั้นก็ได้คลอดลูกชายหนุ่มน้อยลูกครึ่งทายาทคนที่2แล้วตัวขาวจมูกโด่งมากโดยเธอนั้นได้โพสต์ต้อนรับลูกชายว่า Welcome to the world Jacob Winter We love you ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย